โอเคเดี๋ยวผมเข้าให้แล้วกัน
สองวิสองวิสองวิ
เดี๋ยวผมบัฟอาชีพอะไรให้หมดกันนะใจเย็นนะใจเย็น
โอ้เป็นเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อ่าไปเลยครับ
โอเค
ไปเลย
ขึ้นแล้ว
let's go
วันทูไป ล้มเยอะครับไม่เยอะไอ้เหี้ย อ่ะ
fake news มี fake news
บางอยู่นะ
ตรงนี้ล้มสอง
เอาเลยเอาเลยเลยตรงผมมันมันออผมเยอะมันออผมเยอะเข้ามาเลย
อุ๊ยเชี่ย เชี่ยแรง
ตั้งยา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงเข้ามาหน่อย
ตั้งยาหนึ่ง โอ้ยที่ล้ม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 ผิดไปแล้ว
เอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ต้นใหม่ก็ได้ต้นใหม่ต้นใหม่
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมแตกผมแตกมึงนะ
ต้นใหม่แตก แล้วถอยมาต้นใหม่ก็ได้ครับ
ปิงเหลืองปิงเหลือง
แรง
ถอยกลับมาก่อนแนวหน้า
ต้นใหม่ต้นใหม่ต้นใหม่
ไปที่
เรนเจอร์ถอยมาเรนเจอร์ถอยมาปิงเหลืองปิงเหลืองโอเค
โดน โดนตัดเราเบลข้างหน้ามันหยบค่าตั้งห้าตัว
ไม่ใช่ผมแทงไม่โดนพี่ผมว่าเอาเอาเอาเลยหนึ่งสอง
ไปไปไปพร้อม
ถอยเลยไปเลยไปเลย
เมื่อกี้ผมว่า
ผมเข้าไปสามสองหนึ่ง
ล้มเยอะพี่โซนหลังอะ ล้มสามล้มสี่อะ
เอารถก่อให้ตรงนี้รถก่อให้รถก่อให้เข้าเลยเข้าเลยตรงนี้
เข้าแล้วเข้าแล้ว ลูกเชี่ยแรงแรงมันลดกล่องเหมือนกันมันลดกล่องเหมือนกัน
เออชาร์จรถเกาะไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้อะไปไม่ได้
กลับมาสติ๊กหน้าบ้านก่อนเล่นหน้าบ้านก่อนก่อน ถอยมาหมดยัง พี่มิกถอยพี่มิกถอยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ปิงเหลือง
ผมเปลี่ยน
โซนใหม่
ปิงเหลือง
ขึ้นขึ้นมาให้
ผมเปลี่ยนของไปนึง
โซนใหม่โซนใหม่โซนใหม่
เซตแรกก่อน ขึ้นมา
ผมเปลี่ยน
โซนใหม่
ให้เซตแรกก่อน
ของไปนึง
โอเคโอเค
เปลี่ยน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 ได้เปลี่ยน
รอปั๊บรอปั๊บ
พี่วอเขา พี่วอเข้าให้ผมก่อนได้ไหม
เข้ามาเขาดันมาเขาดันมา
หลุมแรกอะ
เอามาแล้ว
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว
นินจานินจาเปิดนินจาเปิด
ลง
วิสัทฟรี
ตรงเนี้ย
ผมไล่วิสัทให้
ไอ้ตรงอ่ะตรงอ่ะ
วิสัทตายวิสัทตาย ถอยถอยโซนโซนกลับมาเรากระจาย โซนกลับช่วยด้านหลังก่อน
ด้านหลังเยอะมากขยับไปด้านหน้าไม่ได้เฮ้ย
โอ้โอ้ล้มอะไรนี้ เกมโอ้ย
ตรงอ่ะตรงอ่ะตรงอ่ะ ตรงอ่ะ
เฮ้ยเขามาเอาคืนเราว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่โซนโซนโซนขอบอลหน่อยสามคนสามคนสามคนเขาอยู่สามคน
ได้อยู่ได้อยู่
ล้มแล้วล้ม
เขาไม่กลับ
บับเบิ้ลให้อยู่
แล้วตรงเนี้ย
เขาไม่กลับ
โอ้โหดอกแดกเหรอ
โอ้โอ้โอ้เฮียผมล้มผมล้ม
ตรงอ่ะตรงอ่ะตรงอ่ะเยอะตรงอ่ะเยอะ
ตรงนี้ตรงนี้ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง โอ้ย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 
โดนสามมันลำ
เขาเขาเขามาเขาขยัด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 
มีจับไหมผมจับผมจับ
ตรงงอมาตรงงอ
ช่วยช่วงชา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 ย
โอ้ย
โอเคเฮีย
ล้มเยอะครับหน้าบ้านเราอะ
กำลังเติมกำลังเติม
จางจัดจานแล้วจัดจานแล้วเสริมเสริมหน่อย อ่าเรากรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อนพี่พี่พี่กรุ๊ปกรุ๊ปแป๊บนึงกรุ๊ปแป๊บนึง
มองหาชายแล้วกุ๊บไว้
เอาไปครับไปครับ
โอเคโอเคพี่พี่เป้พี่เป้อ้าวชิบหายแล้วใครหลุด
โอ้ยผมหลุด โอเคเข้าใหม่ครับ
ไปถอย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 
รอรับก็ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นบับเบิ้ลให้
ผม
เราไม่ทันแล้วพี่เฮีย
โอเค
โอเค
ที่หลักเออเดี๋ยวเลยรับเลยก็ได้
มันทิ้งก่อนมันมันถมเข้าไปอ่ะผมว่ามันไม่ไหวเบล
ได้ได้พี่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ผมเปลี่ยนของแป๊บนึงเฮียแปลกๆว่ะ
เพราะตอนมันเข้ามามันโง่มาติดบับเบิ้ลเขาเยอะไง
มาได้ได้พี่
เอ้าไอ้เหี้ยกูค้าง
โดซาโดซาตีหลัง
เนี่ยติดแล้วนะเห็นไหม
มีใครเข้าแทนก็ได้นะ
เออ
ทันครับทัน
เนี่ยตัวงอหมดแล้วนี่
เอาอยู่พี่
มันเลย
ว่ามันลดเกาะ ใช่ปะ
โอ้โหเหี้ย
เขาตายถอยใจเย็นใจเย็น
ก็จะอยากหน้าบ้าน
เขากลับเขาดึงกลับเขาดึงกลับ
เบลเบลอย่าเพิ่งไหวเบลอย่าเพิ่งไหว
รู้แล้วรู้แล้วพี่มากูกับเพื่อนไง
เอ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเอ้ยโอเคโอเค
กูเพื่อนกัน
ตอนแรกนึกว่าเพื่อนกูไม่ได้ไงจะจะขึ้นบัฟ
เข้ามาเข้ามาเปิดนินจาเปิดนินจาเปิดร้อยนะนินจาเปิดร้อยระวัง
ล้ม จะล้มนะตรงเนี้ยตรงพิงผมอะ
นินจาเปิดสี่ร้อย
เดี๋ยวนะ
มันเปลี่ยนอาชีพมามันเอาคอแซมาด้วยนี่
เอ้ยมัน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 เปลี่ยนคอมนี่ไอ้เหี้ย
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวนะเราผมผม
อ่าอ่า
เล่นปิงเลยก่อนนะ
ต้นไม้ต้นเขามานินจาเปิดเหมือนเดิม
นินจามาพี่
เชื่อไม่ได้ละ แม่งยัดเรา
ตายมันตายผมเก็บดังให้แล้วกัน
เล่นเล่นหลังตัดหลังเลยเบลข้างหน้ามันไอ้เนี่ยมันตีแรงมากเลย
โอเครู้แล้วพี่ ตายหมดแล้วหลังอะหลังตายหมดแล้ว
คุณบุ๊ทแยกแยกออกไปเล่นได้ใช่ไหม
แยก
เข้าละเข้าละ
ต้องเข้าหลังในหลังอีกที
ตายไปพี่
เฮ้ยผม
เบลรอก่อนเบลรอก่อน
รู้แล้วรอแล้วรอแล้วพี่
บัฟให้
เรียนแขนไม่ออกว่ะ
เดี๋ยวผมเข้าก่อนนะผมว่าได้อยู่ส่วนเนี้ย
เข้ามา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 เขาไม่ให้เขามันเน้นเน้นเกม
โอ้โห
ตรง
อืมตรงงอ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 
ตรงชายเบี่ยงเบี่ยงมาขวาเบี่ยงมาขวาหน่อยเบี่ยงมาขวาหน่อย
ตรงงอเยอะตรงงอเยอะตรงผมอ่ะ
ต้องจับแหละ
ตรงตรงชายเยอะมาก
โอ้ด้านด้านเราเกิดน้อยอะดิ เราเหลือน้อยอ่ะเราเกิดอะ เขาเยอะกว่า
รวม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 ก่อนรวมก่อนรวมก่อน รวมมาช่วยเพื่อนก่อน
กดผิด
คุณโนครับฝั่งมันมีหลบไหมผม
มีนินจา
ผมจะได้จัดของถูก
มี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 เบลมีมีมีหลบมีหลบ
มีใช่ไหมมีโอเคโอเค
นินจาตัวเปิดหลบ
ตรงนี้ล้มนะ
ไอ้โดซานี่ของแม่น
เอ้ย
ตรงนี้รถเกาะ
เฮ้ยเฮียล้ม
อ๋ออ๋อตีจริงยี่สิบ
รวมบัฟรวมบัฟเอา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 
รวมบัฟรวมบัฟ
เดี๋ยวขึ้นให้เร็วไวเลย ได้แค่ตีเร็วออกไปอ่ะ
เออคิดแผนไม่ออกเลยจะยังไงบุ๊ท
เล่นยากอยู่
เล่นยากจริง
เขาจัดคอมไม่นี่มา ตัวละลายแบบหมดเลย
เออ
อืม
เขาไม่ให้เราหยอดเรารวมนี่หว่า
เอาเขาเขารวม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 อยู่
เขามาแล้วเขามาแล้ว
บัฟได้บัฟมาแล้ว วิสัทพีเอ ปีเจ็ดไหน ฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวา เอ้า ซีซีเยอะจัด
เราเรามุฟไปทางขวาได้ไหม เออ
แต่เขาเข้าค่าย
เขาได้เขาเขาโถม
ตรง
ตรงงอ
เหมือนเดิม
นี้ลบ
ตรงงอเยอะ
ตัวดาเมจตัวดาเมจ ตรงนั้นหน่อย
ชายรถเกาะเราอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเก็บอาวุธด้วย
เขารวมเขารวมเขารวมเขาบัฟแล้ว ระวัง เขาบัฟแล้วนะเขากำลังโถม กดพุทลอยไม่ได้มันกดเต็มเลย โอ้โหล้มจังหวะแบบอีหยังวันนี้
ตรงเนี้ยล้ม
ขอกำแพงขอกำแพงตัวนึง ข้างหน้าค่ะข้างหน้าระวัง
ติดติดติดโอ้โหแต่มันมันดีบัฟใส่ ลบติดซีซีเต็มเลยแต่
มา
อืมสัตว์
มาช่วยชายหน่อยตรงเนี้ยแม่งไม่ไหวจริง
ลุกลุกลุก โอ้
เขาอ่านหน้าบ้านนะ เฮ้ย
เชี่ยเล่นยังไงวะ
เล่นยากขอบใหม่มันนี่
เออนี่คอมนี้เล่นยากจัด
ใช่
มาเต็มเลย
มาเต็มเลย
ไม่ได้คิดให้แบบว่าตั้งหลักเลยอะ
เข้ามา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 
มาแล้วคุกใหญ่
พอแซสี่ร้อยเข้าไปข้างใน
ชายตรงกลางนะของมันอ่ะ
โอ้ถ้าได้ตั้งหลักมันก็ได้อยู่แต่มัน รีบไปหน่อย
นินจาล้ม
ของเราจะ
เออคือผมคิด <chuckles>
ไอ้เหี้ยขอโทษแบบแม่งไม่คิดแผนไม่ออกเลยวะ
ไม่เป็นไร เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่กดผิดป่ะพี่พี่อยากงงานงอกว่ะจัดกด
เอาเขายังไม่เปิดเขายังไม่เปิดเขามาแล้วเขามาแล้ว
เปิดเราเปิดเลยเราเปิดเลยปะเราเปิดเลยปะไปเลยปะ
คนเขาน้อยปะเหมือนน้อยกว่านะ
โอ้น้อยกว่าเยอะเลย
แล้วก็กิวกิวไม่ติดอันดับเลยนะไม่มีอันดับเลย
อ๋อน่าจะสบายอ่ะอุดบ้านได้เลยก็ได้มั้งเนี่ย
ใช่
เฮ้ยใครโดนเบอร์กระทืบอยู่
มานี่เดี๋ยวผมตีกองอุดหน้าบ้านมันเลย
เตรียมไว้ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าย skill นี้ให้เดี๋ยวจ่าย skill รถก่อนให้หน้าบ้านนะ
ได้ครับ
เอาเลย เอามันเลย
เฮ้ย
อ่ะติดหมดติดหมดรถก่อนติดหมด
จับไม่ติดเลยผมจับไม่ติดเลย
อ้าวงานงอกคุณเอิร์ธ
เฮ้ยใครตาย
ขอโทษ
เอ้ยรับผมหน่อยรับผมหน่อยผมจะออกละผมจะออกละ
ออกได้ไหม
พี่ฟิว buff จะหมดว่ะพี่ buff หมด พี่ buff ผมหมดพี่ชาย
เออเออเออผมจะออกละผมจะออกละ
เข้ามาบ้านเลย
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามา
อย่าอย่าเห่าอย่าเห่าเบอร์เซิร์ก
โอ้ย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 จะขิดจะขิด
ไป
โอ้จิ้วอยู่โอ้จิ้วมา
อะไรวะ
มิกมิกไม่อยู่ฮะมิกมิกมิกติดปลามอนอยู่
โอ้ยกระโดดเลย
เขาวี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 
เอาไปขายที่หน้าน่ะ
ท้ายเอา
เจ๊เจ๊
เรามาเบอร์เซิร์กตัวปิงเหลือง
โอ้ยมันซีอะไร เฮ้ยพี่เป้ไปแล้ว โอ้ยไปกันเยอะแล้วเริ่มเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ฟิวพี่ฟิวพี่ฟิวเผลอตายพี่เดี๋ยวคัดเดี๋ยวโดนคัดไล่มือว่ะผมเลือกตรงนั้นน่ะ
ด้วย
ไอ้เหี้ยใครแพ้โดนคัดไล่มือชัวร์เลยว่ะ
รีทวีตรีทวีต
ขิดแล้วขิดเยอะเลย
ไอ้มีคนตายแล้ว
เอ้ยอย่าฟ้องกัน
เดี๋ยวใครมันยืน เอฟ เค แอบยืน เอฟ เค ตรงนี้ชายชายเขายืน เอฟ เค ตรงนี้เลยเนี่ย
เอฟ เค เลยเหรอ
เอฟ เค อยู่ฝั่งเรายืนเฉยๆเลย
ใครอ่ะ
เออ ขอรัดหน่อยขอรัดหน่อย
เอ้ยขอดิขอดิขอคิ้วหน่อย
ไปเล่นฮาร์ดไปแล้วเนี่ยอยากอยากได้คิวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ติดอะไร
ป่าลัดแม่ง
เบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กเห่าอยู่
พี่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 ฟิวพี่ฟิวกูจะตายพี่
โอ้ยขิดขิดขิด
เหี้ยเอ้ยกูโดนคัดไล่มือชัวร์เลย
อ่าตรงมาละเออนั่นแหละเดี๋ยวอุดบ้านให้เดี๋ยวอุดบ้านให้เดี๋ยวอุดบ้านให้
เบอร์เซิร์กมันมันวิ่งไปนู่นแล้วเบอร์เซิร์ก
เขาวิ่งไปฝั่งเราประเด็น
อุดบ้านให้แล้วอุดบ้านให้แล้วอ่าตรงตรงเอามันเอามันมันคุณเอิร์ธเอามัน
ทำไมเขาออกไม่ได้
โอ้ยคิดคิดคิดแรงแรง
เจ๊ทำไมเกมไม่เหมือนเล่น
โดนอุ้ม
มันเต็มเร็วไม่ใช่เหรอ เอาไปขาดแล้วให้เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมคิดผมคิด
บอมชีไปแล้วเอ้ยคนตายลุกมาตีก่อนบอมชีไปแล้ว
ได้เหรอครับ จะไปไหน
อยู่หน้า
มันเฟิร์ส
ครับ
เฮ้ยผมจับได้ตรงเนี้ยล้ม
เกาหลี
เขาวีเหรอ
โอ้ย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 ไอ้นี่เออ
กลับมาตอนเพื่อนตัวอยู่เยอะๆดิ
โดนสับเบอร์สองร้อยใส่
ยูนิคอร์นฟรีนี่กูชิลเลยวันเนี้ย
เฮ้ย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 ตัวนี้โดนปิงเยอะจังเลย
ตัว
ดูแรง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 
ตัวเอาไปสองตัว
โอ้ยเอาไปสาม
เขาร้อยเขาร้อยเขาร้อย
รถก่อให้รถก่อให้เอาเลยเอาเลยเลยรถก่อให้
ไม่เกี่ยวหรอกชายคิวเรามันไม่บัฟ
คิดคิดแล้วคิดแล้วคิดแล้วคิดหมดเลย
แล้วชายคิวเราบัฟมันก็จบแล้ว
เออ
จริงๆแล้วอ่ะไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้
ผมว่าเราสั่งกรุ๊ปอีกรอบหนึ่งไหมครับ
ไม่ไม่
หายไปไหนวะ
ยาตีกิกกี้เหรอวะ
เอ้าใส่
ยัง
เจอกันที่เหลืองเจอกันที่ไม่เหลืองก่อน
พี่อย่าตายอ่ะพี่พี่ฟิวพี่ฟิวเอาเอาบัฟให้ผมหน่อยดิพี่
เอามาพี่นี่ก่อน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 
อยากได้บัฟก็เรียกขอเอาดิวะ
Thank you พี่ชาย
ยังใส่เจมตีมอนมาตีคนเฉย
เอา
ลืมแล้วว่า
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
อุ้ยเนี่ยพูดดำมืดอีก
ไม่มีใครสนใจกูเลย เนี่ยวะ
ไม่ไปเบอร์ไปกันวะ
เฮ้ยขโมยได้นี่
ไอ้กอง
ไอ้สติกเกอร์มันอยู่ไหนเก่งกว่าเพื่อนเยอะเก่งกว่าอยู่ไหน
มีแต่เบอร์เซิร์ฟไม่ใช่เหรอ
แต่แกแย่งบีนะ
ประมาณสามตัว
สไตเกอร์
เออ
ไม่เห็นเลยนะ
แต่ใครแต่ใครก็ฝั่งเราก็มี
ไอเบอร์
กุมารผมหรือเปล่า
เออของเรา
ไม่ทำ
ฮัลโหล
หลง หลงกันเอง
ฮัลโหล
พี่กูจะตายพี่พี่
คิดคิดหมดคิดหมด
จับไม่โดนเลย
ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้กูตายตกขา
เฮ้ยอันตีเราสองไหวปะต้องไม่ใช่
อิว
เฮ้ยมันอ้อมมาอีกแล้วมันอ้อมมาอีกแล้ว
เราไม่ได้ใช้แผนทุทุดดำเราเลยวะ
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
ตาย
ตาย
เพิ่มปะ
เพิ่ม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 ตอนท้าย จบแล้ว
โอ้โห
ว่าเขาจะเดินมาถึงน่าจะอีกยาวไกล
ไปล่อตีนให้เดี๋ยวผมไปล่อตีนให้
มาแล้วมามาแล้วมาแล้วด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
อึขวากูเลยไอ้สัตว์เอ้ย
แต่มีของอยู่นะถึกค่อนข้างถึกอยู่นิดนึง
ชายล้มชายล้ม
ไอ้มันคนที่มันทำไอ้ไอ้นี่หว่า ไอ้อะไรนะ
ตัวงอนแล้วเอามันเอามันกูซะ
เอ๊ะเขาเดี๋ยวเดี๋ยวนะคนคนเขาไปไหนวะ
ตาย
โอ้โหแรงแรงแรง
เรามาเบอร์เซิร์ฟแบบนะ
ขัดหน้าบ้านได้
ตัวงอน อาจได้นะ
อาจได้เลยนะเนี่ย
มันแรง
หน้าบ้านให้อยู่เข้ามาปะหรือไงอ๋อเล่นตรงนี้เหรอ
เล่นเล่นอยู่หน้าบ้านนะ
ตรงตรง
เล่นหน่อยหนึ่งก็ได้ผมว่ามันเขาเขาตัวแรงมีตัวแรงอยู่อ่านหน้าบ้านเราน่าจะเสียเปรียบมีอมตะ
รถก่อนให้ละ
ไปก่อน
โอเคถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนเขาเกิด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  เอาวับใหม่บัฟใหม่รีบัฟรีบัฟ
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม
เขาเขา
เดี๋ยวบัฟเดี๋ยวบัฟเดี๋ยวผมเข้าตรงกรุ๊ปเบอร์เซอร์นะ ล้มครับตรงเบอร์
อะไรมีมีเมวาด้วยเหรอเพิ่งเห็น
อุ้ยสิบ
ฝั่งนู้น
จับมันดีนะน้องชาย
ชาย
น้องชาย
ตัวแรงเหมือนไป
จับกูดาวจับกูดาว
โคโลเหมือนกัน
warrior ถึก
สวยครับ
ชื่อคุณคุณ บี วาย อาร์ ดี
เขาถอยเขาถอยเรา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 กระจายเรากระจายโซนไป
อ่าซอสผมได้ไหมครับตรงเนี้ย ทีหนึ่งซอสซอสผมหนึ่งแล้วเราค่อยถอยอ่ะเราค่อยถอย
ได้เลยได้เลย
ตัวงอเยอะ
อ่ะสวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ยังดันได้อยู่
เดี๋ยวขึ้นรอบต่อให้
อ่ะถอยถอยถอยก็เดินหน้าหน้าบ้านเขาปะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
นี่นี่นี่ถอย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 เปียงเหลืองเปียงเหลืองเปียงเหลือง
พี่ฟิวขอบัฟหน่อยพี่
หลัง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 เข้าหนึ่ง
นินจาดันนินจาดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าหลังให้
นินจาอ้าวเชี่ยเขาดันมานะเขาดันมาตรงปิงเหลืองเขาดันมานะ
เหมือนคุณนกเขาหลุดปะ หายไปเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เหี้ยตายไม่ละกู เรามีวิวิสาไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับมีแค่ชาย
คว่ำลงไอ้ชายนะ
ตายพี่ตายตาย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวขึ้นบัฟให้เดี๋ยวขึ้นบัฟให้
ลงกรุ๊ปใหม่
นี่
ขึ้นบัฟไอ้นี่ละ
สวยพี่
คนคนเต็มเหรอ
เต็มเต็ม
น้องชายปล่อยไปก่อนแล้วกัน
จับได้ไหม Sorry น้องชายกูมีแม่น sorry เด้อ
ผมถามจริงมันกิลวอลจริงเหรอวะ
เออ
เขาวอ
มันวิ่งตัวโต้งๆมาเข้าไอ้โบโบชายเลย
ตัวไหนเขาหาย
พี่ก็ไปดูถูกเขาโพดพี่ชาย
ไม่มันพูดความจริงข้าไม่ได้ทำอะไรข้ายืนดูมันดิใครจะมาติดกับวะไอ้เหี้ย
กีวอลเขาวอลโหนดแคปปะ
ใช่วอลโนแคปครับวอลโนดเซนเดีย
ผมก็ว่าอยู่รู้สึกไม่ค่อยแรง
งอไปอีกตัวนึงงอไปอีกตัวนึง
พี่งอ
ล้ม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 
เอ้ยงออีกแล้วนะไอ้เหี้ย
ดีเหมือนกันพี่ตังเยอะตังเยอะตังเยอะเจออย่างนี้บ่อยๆอ่ะดี ไม่ต้องตึงไม่ต้องตึงเนี่ย
น้องชายล้มแล้ว
ไอ้เหี้ยแมนไม่ติดมารอบ
โอ้ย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 โดนซีซี
อ่ะรถก่อให้ข้างหน้าบ้านเลย ติดหมดติดหมดติดหมดเอาเลยเอาเลยเลย ติดหมดติดหมดติดหมดเอาเลย
วะตังคือ
ไอ้เหี้ยเราไม่ให้เขาออกเที่ยวโดนเลย
ไปหน่อยก็ได้
ถอยไปถอยไปให้เขาเล่นไหม
หน้าบ้านเขา ล้ม แล้วผมก็ล้ม
เพื่อนซัดอยู่ เติมเติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
ไม่แรงมากล้มไม่ตายอ่ะอันนี้ รู้ได้เลยว่าไม่แรงมาก
จับมันที่เบลไอ้ชายเนี่ยบางๆอ่ะ
จับอะไรพี่ พี่อยากให้ผมลื่นขนาดนั้นเหรอพี่ให้ผมจับอะละคเนียนะ พี่ชาย
แล้วหลังข้างหลังเป็นไงบ้างอ่ะ
ถอยก่อนไหมพี่ผมไม่ได้บัฟบัฟพี่วะ มันรีด damage ไม่ออกวะ
เนี่ยตอนนี้แนวหลังอ่ะ
โอ้จะให้ออกแป๊บนึงเก็บอาวุธอยู่แป๊บนึงรอแป๊บ
เพื่อนเราเพื่อนเราตาย
buff เลย buff เลย buff buff ผมเลย
buff ละ
ปิงเขียวปิงเขียวป่ะปิงเขียว
warrior มาเก็บวุฒิมอบแล้ววิ่งมามอบเลย
เอ้าเอาดีซิง
แล้วอ่ะ
สเกอร์แม่งคำรามอยู่เนี่ย
ตายแบบดีซิงยังวะ
ไอ้นี่มันไม่เล่นแล้วเหรอเดินเฉยๆอ่ะ
มันกดเมาเงินร้อยเอ็มจริงเหรอวะไอ้พวกนี้
เออ ก็ดีแล้วพี่ชายเราเรากดเมาส์สี่ร้อยไงถ้ามันไม่ตั้งใจเล่นก็ไปมันเถอะ
ล้มตาย อ๋อเขาเปลี่ยนตัว
เฮ้ยกดพิษกดเก็บอาวุธ
warrior คนนั้นที่ที่บอกเขาไม่เล่นเลยนะเขาออกมาเขาเดินเก็บวุธแล้วเดินเดียวเลย
น้อง